เดี๋ยวผมจะมาพาคุณดูสแตมป์นะครับ อันนี้นะครับเป็น ผมดีใจมากเลยนะครับ มีชื่อผมบนไปรษณีย์นะครับ ที่เขาส่งมาให้ผมดีใจมากที่มีชื่อนี่ ชื่อนะครับ ทาวัฒน์ภัทรพินโยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมค่อยเก็บนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นสแตมป์ชุดเรือพระราชวิธี อันนี้สวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายที่ผมซื้อมา ถือว่าหายากมาก อันเนี้ย เพราะว่า ช่วงนี้ เพราะเด็กเด็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยสะสมสแตมป์ด้วยไง แล้วอันนี้ก็เป็นชุดมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับ ราคาหน้าดวงเนี่ยจะ 5 บาททั้งหมดเลยครับ ยกเว้นตรงกลางจะราคาหน้าดวง 40 บาท อันนี้เป็นของพระพันปีหลวงนะครับ อันนี้เป็นสแตมป์140 ปี ไปรษณีย์ไทยนะครับ อันนี้เป็น ที่ผมชี้นะครับ เป็นสแตมป์ ชุดอันสแตมป์ในอันแรกเลยนะครับในประเทศไทย สแตมป์โสรส ต่อมานะครับเป็น อันนี้เป็นรัชกาลที่ 10 นะครับ ปี 2566 นะครับ ราคาหน้าดวงจะราคา 10 บาทนะครับ ราคาตกนี่ก็แผ่นละ100 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเจ้าชายน้อยนะครับ เจ้าชายน้อยมี2ลายนะครับ นี่จะเป็นลายนี้ ลายที่คุณเห็นนะครับ กับ ลาย แบบลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอกรุณาด้วยนะครับ นี่เมื่อกี้ผมใช้คำผิดก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสแตมป์ วงกลมนะครับ หน้าดวงเนี่ยจะราคา 5 บาทนะครับ แต่ผมซื้อมา 43 บาทที่ไปรษณีย์อุดร ต่อมานะครับอันสุดท้าย อันนี้ผมก็ซื้อมาจากอุดร สัปดาห์แห่งการ เขียนจดหมายสมัยนี้คนไม่ค่อยเขียนจดหมายแล้วนะครับ ปี 2541 หรือถ้าเป็นคศ 1998 นะครับ จะเป็นลายพญาราชสิงห์ มันจะมีหน้าดวง 2 บาทกับหน้าดวง 12 บาทนะครับ เจอกันนะครับ ถ้ามีสแตมป์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องติดตามบีเวอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ